สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ วันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดถึงเรื่องของดาวพระราหูนะคะ ที่จะทำการยกย้ายในวันที่ 17 ตุลาคม 2566 เวลา 06.22 น.นะคะ ว่าจะมีผลยังไงต่อชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนบ้างนะคะ สำหรับดาวพระราหูโยกย้ายครั้งนี้นะคะ จะ เหมือนกับดีกับท่าน มากมายนะคะ ยังมีความดีเด่นเหมือนเดิมค่ะ สำหรับชาว ราศีเมถุนนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนดาวราหูอยู่ที่ราศีเมษเรือนลาภะก็ถือว่าดีเพราะได้ตำแหน่งเทวีโชค และอยู่โยกหลังลัคนา แต่พอพระราหูเข้าเรือน กัมมะเขาเรียกว่าเรือนเกณฑ์นะคะ เรือนเกณฑ์แต่เป็น ความหมายที่ดีค่ะ เพราะ เจ้าบ้านก็คือพระฤหัสเนี่ยอยู่ในภพที่ดีไงคะ พอพระฤหัสดีในเรื่องดาวจรบนท้องฟ้าพระฤหัสเด่น ก็จะทำให้พระราหูเด่นมากขึ้น โดยเฉพาะเด่นในเรื่องของการงาน นะคะ การงานพระราหูเนี่ย มาจากภพเรือนคำว่าสุภะ สุภะแปลว่าชื่อเสียงความสำเร็จการเติบโตการขยับขยาย แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ โดยเฉพาะดาวพระราหูเนี่ย เป็นดาวที่เขาเรียกว่า ได้รับพลังงานของสิ่งเร้นลับ เป็นดาววิญญาณนะคะ พระราหูจะเป็นดาววิญญาณ เพราะฉะนั้นเป็น ดาวที่สื่อถึงสิ่งเร้นลับพลังงานเร้นลับ อะไรต่างๆนั่นแหละที่ ดาวหลายดวงที่เป็นอย่างนั้นนะคะ อย่างเช่นพระมฤตยูพระเกศพระเสาร์ก็ใช่นะคะ ที่เป็นดาววิญญาณ ที่มีอะไรแปลกๆได้นะคะ และก็ได้รับอะไรแบบไม่คาดคิดคาดฝัน นะคะ เพราะฉะนั้นอย่างชาวเมถุนเนี่ยใครที่ปรารถนาไปทำงานต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นโซน สหรัฐอเมริกาก็ได้ หรือโซนแขกก็ได้อะไรก็ว่าไปอ่ะท่านสามารถที่ไปนะ ในช่วงพระราหูย้ายมาที่บ้านพฤหัสเนี่ยใครจะไปเรียนต่างประเทศก็ได้ไปทำงานต่างประเทศนะคะ การงานท่านเนี่ยผู้ใหญ่ก็จะสนับสนุนสุภกรรมะ มีเกณฑ์เติบโตขยับขยายเลยในเรื่องงานเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง ถ้าท่านเป็นเจ้าของธุรกิจก็แปลว่าธุรกิจท่านจะปังมากๆนะคะ มีการขยายโครงการไปไกลอ่ะอาจจะโครงการขยับขยายธุรกิจไป export import กับต่างประเทศเนาะคือทำมาซื้อขายการค้ากับชาวต่างชาติก็ได้ หรือเป็นการนำสินค้าจากต่างประเทศ นะเข้ามาเป็นเจ้าแรกที่จะทำการเขาเรียกว่าขยายธุรกิจแบบนั้นน่ะก็ได้เหมือนกันนะสำหรับชาวเมถุนนะก็จะเด่นในเรื่องของ การค้าการธุรกิจและก็ยังมีอาจจะมีเกณฑ์ฟุกๆได้รับ มรดก แบบไม่คาดคิดคาดฝันก็ยังได้ไม่ว่าจะได้จากผู้ใหญ่นะคะดาวพฤหัสราชาโชคนะหรือได้จากคนรักท่านก็ยังมีโอกาสนะ และโอกาสดีมากที่สุดเมถุนบอกเลยคือท่านเด่นในเรื่องของคู่ครอง นะใครที่คบหากันมานานเนี่ยก็ต้องลงเอยแล้วล่ะ ลงเอยไป แบบ สุขสมหวังอ่ะ engagement เป็นเขาเรียกว่าคู่ครองที่จะยกระดับไปมั่นหมายแต่งงานกันก็ได้ไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ของแต่ละฝ่าย นะเป็นความรักที่แบบเด่นมากหรือถ้า แม้กระทั่งใครเขาเรียกว่า โสดอยู่ก็จะมีคนดีๆเข้ามาเลยสำหรับเมถุนนะ เป็นสิ่งที่แบบดีมาก ในช่วงที่ราหูจะอยู่เรือน ราศีมีนเรือนกัมมะของท่านเนี่ยไปประมาณ ปีครึ่งนะ18 เดือน อาจจะถึง18 เดือนนะคะกว่าพระราหูจะย้ายก็โน่นเลย5 กุมภาพันธ์ 2568 เขาก็หยุดอยู่ไปอย่างนั้นนะซึ่งเป็นช่วงดีของท่านเพราะพระราหูเขาจริงๆนะเขาอยู่ภพที่ดีเขาให้ความจริงใจนะเขาไม่ได้หลอกลวงเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคนรักท่านหรือลูกค้าคนที่ท่านคอนแทคงานอะไรเนี่ย บอกเลยว่าเขาจะเข้ามาเหมือนสวรรค์ประทานมาให้อ่ะเหมือนจักรวาลประทานให้คนดีให้ลูกค้าที่ดี ให้งานที่ดีกับท่านแบบที่ท่านไม่เคยได้รับมาก่อน นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น นะคะท่านก็ไปบูชาพระราหูวันที่พระราหู ย้ายก็ได้นะคะไปวัดไหนก็ได้ที่เขามีพิธี ไหว้ต้อนรับพระราหูนั่นแหละค่ะ จะเป็นการยิ่งแบบเปิดรับพลังงานแบบได้ โชคลาภมหาศาลเกิดขึ้นเหมือนที่ดวงท่านน่ะเปิดอยู่แล้ว และก็ยิ่งขลังมากขึ้นเพราะพระราหูเป็น สิ่งเร้นลับเป็นวิญญาณเป็นดาววิญญาณเนี่ยถ้าท่านทำถูกท่านก็จะได้แบบ ร่ำรวยอ่ะหลุดพ้นจากปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้เลยสำหรับ ชาวเมถุนลัคนาเมถุนนะคะโอเคอาจารย์ขอจบการพยากรณ์ ก็พูดไว้เผื่อเป็นไกด์ไลน์ให้กับหลายๆท่านนะคะอย่าลืมถูกใจอาจารย์ขอกำลังใจนะคะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ